ค่ะคุณพ่อเรื่องจับทุจริตขอให้เป็นหน้าที่ของหนูเองค่ะ
นายคะตำแหน่งนี้ของนายคนเดียวเท่านั้นค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
ไว้ใจเชอรี่เถอะค่ะเดี๋ยวจัดการให้ นายคะแค่แจกเงินให้กับพนักงานนายมั่นใจเหรอคะว่าเราจะได้ตำแหน่งนี้
ทำไมผมไม่เหมาะสมตรงไหน
ทุกตรงค่ะนายอุ๊ยหล่อด้วยใจดีด้วยสุภาพด้วยแค่ขี้เกียจบ้างเป็นบางเวลาแล้วก็เข้างานสาย
พอเถอะพอเถอะผมมีวิธีจัดการของผมช่วยนัดนายให้ผมหน่อยก็แล้วกัน ผมขอพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมเลยนะครับท่าน
ผมบอกคุณแล้วไงผมไม่สนับสนุนการทุจริต
ของขวัญเล็กๆน้อยๆรับไว้เถอะท่าน
ตัวเลขไม่ค่อย work ครับนาย
ผมบอกแล้วไงว่านายไม่รับของแบบนี้
นิดๆหน่อยๆนะครับท่าน
ไร
ตัวเลขพอคุยได้ครับนาย
จริงป่ะ
จัดการให้เขาไปเลยครับ
โอ้อย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยเดี๋ยวจัดให้
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไปตรงนู้นก่อนเลยผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่
หลังจากที่เราเปิดโหวตให้พนักงานได้โหวตผู้จัดการคนใหม่ตอนนี้เป็นเอกฉันท์แล้วครับ
ซึ่งผู้จัดการคนใหม่ของเราก็คือ
หยุดค่ะทุกคนกรุณาหลีกทางให้กับประธานบริษัทด้วยค่ะ
นี่จินตลานี่ยังเช็ดพื้นกวาด
ขอแนะนำให้รู้จักนะคะนี่คือคุณหนูจินนี่ประธานบริษัทตัวจริงค่ะ
คุณหนูจินนี่อะเนี่ย
ที่ผ่านมาจินนี่รู้จินนี่เห็นทุกอย่างนะคะว่าใครเป็นภัยกับบริษัทของจินนี่บ้างคุณกาย
คุณจินนี่ครับทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดหมดเลย
คุณใช้เงินซื้อตำแหน่ง
ผมอธิบายได้
คุณไม่เหมาะกับตำแหน่งผู้จัดการค่ะคุณต๋อมคุณก็รับเงินสินบนเพราะฉะนั้นในฐานะประธานบริษัทดิฉันไล่พวกคุณสองคนออกค่ะ
คุณจินนี่เดี๋ยว
เชิญค่ะ
คนนี้เป็นคนใส่เงินครับ
เชิญค่ะ
ซองใส่ในซองผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยคุณจินนี่คุณจินนี่ผมไม่เกี่ยว
ตลอดทั้งสัปดาห์เราเสนอละครสั้นสะท้อนกลโกงเพื่อให้ทุกคนตื่นรู้สู้โกง มารวมพลังตื่นรู้สู้โกงในวันต่อต้านคอร์รัปชัน 6 กันยายนนี้นะคะ